และก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับตำนานบทใหม่ใน EP ที่ 3 สำหรับ EP นี้บอกเลยว่าพวกที่เล่นสายฟรีในเซิร์ฟเวอร์จีนของรางวัลโคตรแจ่มรวมไปถึงผู้เล่นท่านใดที่อยากจะเป็นสายเติมนะครับเอาแพ็คนี้ไปเลยครับผมเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ UR โอ้โห บอกเลยว่าโคตรคุ้ม และยิ่งเราได้ส่วนลด 30% อีกด้วยนะครับโอ้โหคือคุ้มจัดๆเติมเงินแค่ 1,700 กว่าบาทเท่านั้นเองหากเราเติมแบบเต็มๆนั้นในราคา 518 หยวนตีเป็นเงินไทยแพ็คนี้มันอยู่ที่ 2,300 บาทเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหอย่างแพงและดูนี่ครับผมกิจกรรมการการันตีตัวละครระดับ SSR ก็ปรากฏออกมาด้วยนะซึ่งใครที่อยากจะเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของทางเซิร์ฟเวอร์จีนรีบเข้ามาเล่นเลยนะครับเพราะว่าณตอนนี้มีกิจกรรมการการันตีตัวละครระดับ SSR ไม่ว่าเราจะสุ่มได้ตัวละครอะไรก็ตามเราสามารถเลือกรับได้เลยนะจ๊ะและที่สำคัญยังมีกิจกรรมการแจกตั๋วสุ่มตั๋วแดงอีกจำนวน10ใบพร้อมกับตั๋วม่วงอีก10ใบและก็มีเพชรแจกให้กับเราอีกนะครับจำนวน888 เมตรของรางวัลเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นี่มันโคตรดีแบบจัดๆเลยนะอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือพรุ่งนี้เตรียมตัวต้อนรับกันได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวพิกกอตระดับ UR คาดว่าตัวละครตัวนี้ผมน่าจะไม่เปิดอย่างแน่นอนเนื่องจากแพ็คตั๋วดำในเกมมันซื้อแพงมากๆเลยนะสำหรับแพ็คของการเติมเดี๋ยวไว้รอดูอีกทีนึงว่าจะจัดแพ็คนี้ดีหรือไม่นะส่วนของเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับเพราะว่าเจ้าตัวฟุบุกิระดับ UR นะตอนนี้มีข้อมูลมาให้เราได้รับชมกันแล้วเอาเป็นว่าข้อมูลของเขามันจะดูดีดูเด็ดกว่าเจ้าตัวพิกกอตระดับ UR กันหรือไม่เพื่อนๆทุกท่านก็คอยรอรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมกันก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Lucky Coin ซีซั่น3เติมเสร็จแจก 3 เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง 1 เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้ง 2 เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง 3 สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เราเองก็มาอยู่กับตำนานบทใหม่ใน EP ที่ 3 กันแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ก็มีของรางวัลมาอัปเดตเยอะมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบกิลด์นะครับที่จะมีการสุ่มรับเพชรรับของรางวัลฟรีๆนะตรงนี้ด้วยโอ้โหอันนี้คือดีมากๆเลยเพราะว่าตั๋วแดงเราได้ฟรีๆมา2ใบอะคุณผู้ชมเป็นการเก็บตั๋วแดงที่ง่ายมากๆส่วนในเรื่องของสมาชิกกิลด์นี่โอ้โหอันนี้เดี๋ยวผมกดรับอย่างแน่นอนครับใครที่มีพลังรบเกิน 70,000 ขึ้นไปนะได้อยู่กิลด์ของผมแบบสบายๆเพราะตอนนี้เน้นพลังทีมแบบเยอะๆนั่นเองส่วนใครที่พลังน้อยไปกว่านั้นเนี่ยผมเองก็ต้องขออนุญาตเตะออกด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังดันพลังทีมจริงๆเนื่องจากกิลด์คนไทยของเราอยู่อันดับ2ของเซิร์ฟเวอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโหดจัๆนะส่วนอันดับเซิร์ฟเวอร์ top นี่ก็โหดเหมือนกันครับคุณผู้ชมดูเขาจัดตัวละครสิครับไม่โหดได้ไงพลังอยู่ที่ 100,000 กว่าส่วนคนไทยเราก็ไม่น้อยหน้าครับผมตอนนี้ 98,000 แล้วนะอยู่อันดับที่ 7 ของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มีคุณกรีนนะครับผมอยู่อันดับที่ 10 เช่นเดียวกันส่วนอันดับของผมนี่คือไกลเลยครับอันดับที่ 44 ยังไม่ได้ปั้นพลังอะไรใดๆเลยเดี๋ยวรอผมทำคลิปเสร็จเปิดยัดอย่างแน่นอนครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้ลูกแก้วลูกผนึกอะไรตรงนี้มาด้วยนะจำนวน 1 ชิ้นสุ่มตัวแดงขาดอีก 20 ใบครับผมเราเองก็จะได้รับตัวละครฟรีๆมานะครับเป็นตัวละครระดับ SSR พร้อมกับอุปกรณ์เฉพาะของตัวละครระดับ SSR นั้นๆด้วยส่วนของรางวัลนะตอนนี้ก็มีดีอยู่อันหนึ่งนะครับนั่นก็คือการการันตีตัวละครระดับ SSR ในส่วนนี้คนไทยเรานะครับสุ่มได้ฟรีๆ1วัน 1 ครั้งนะใครได้ตัวละครตัวไหนที่เพื่อนๆต้องการเปิดจับยัดไปได้เลยนะครับส่วนตัวของผมกะว่าจะเอาพวกลูกแก้วระดับ SSR บวกหรือไม่ก็ต้องรอลุ้นนะเพราะว่ามันมีโอกาสออกลูกแก้ว1ตัวกับตัวละครระดับ SSR อีก1ตัวในส่วนนี้มีโอกาสออกอย่างแน่นอนแบบ 100% แล้วก็ของรางวัลแจกฟรีรายวันก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ใหม่ส่วนคืนนี้ก็เจอกันอย่างแน่นอนนะครับผมประมาณตี 4นะเจ้าตัวพิกอตระดับ UR อัปเดตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์จีนแบบเต็มๆเพื่อนๆท่านใดที่มีตั๋วดำเยอะๆในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดของผมนะตอนนี้เนี่ยก็สามารถเปิดยัดกันได้เลยนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ 785 เพราะผู้เล่นจีนของเขาเนี่ยกะว่าจัดยับจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนของไทยเราเองก็มีเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวฟุบุกิระดับ UR ในเรื่องข้อมูลของตัวละครตัวนี้ตามที่เขาแปลมานะครับผมก็จะมีการโจมตีแบบปกติใส่เป้าหมายรายเดียวส่วนการโจมตีหมู่ทั้งทีมก็จะสร้างความเสียหาย 800% ในส่วนนี้คล้ายกับพิกอตระดับ UR เพียงแต่ว่าเจ้าตัวพิกอตระดับ UR จะเป็นการโจมตีแบบโดยตรงส่วนของฟุบุกิระดับ UR จะเป็นการโจมตีแบบปกตินะครับผม 800% แถมยังมีโอกาสอีก 100% ที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะล็อกเป้าหมายต่อเนื่องจำนวน 2 รอบความสามารถในการล็อกเป้าหมายก็คือตัวละครที่ถูกล็อกเป้าหมายจะไม่สามารถทำการไล่โจมตีได้ไม่ว่าจะเป็นการไล่โจมตีแบบปกติการไล่โจมตีแบบต่อเนื่องการไล่โจมตีแบบร่วมกันหรือการไล่โจมตีแบบ ulti ในส่วนนี้จะไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับอีกทั้งไอ้เจ้าสถานะล็อกเนี่ยมันก็จะมีการระเบิด damage ออกไปด้วยนะครับผมจำนวน 100% ซึ่งจะน้อยกว่าเจ้าตัวพิกอตระดับ UR ของน้องหมูพิกอตระดับ UR เนี่ยเขาจะจัดมาอยู่ที่ 150% เลยนะในส่วนนี้คือระเบิดแรงมากๆส่วนในเรื่องของ Passive Skill ติดตัวก็จะคล้ายกับเจ้าตัวพิกอตระดับ UR เหมือนกันเพราะว่าตัวละครของเขามันสามารถลด damage ที่ไม่ติด critical ลงได้ 60% แถมยังมีการเพิ่ม damage การล็อกเป้าหมายอย่างถาวรอีก 60% แต่ของน้องพิกอตเขาจะทำการลด damage ของการระเบิดให้กับทีมของเราทั้งหมดลงทันที 60% น้องฟูบุกิเขาเพิ่มแต่น้องพิกอตเขาลดโอ้โหมันแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะสำหรับ2ตัวละครตัวนี้คือเอาจริงๆมันเป็นตัวละครที่คล้ายกันมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสามารถ ultimate ความสามารถ passive skill ติดตัวหรือแม้กระทั่งความสวยงามในเรื่องโมเดลของเขาอันนี้ก็แตกต่างกันไม่เยอะเลยนะจริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลอันสุดท้ายแล้วกันนะครับสำหรับการล็อกของเป้าหมายของเจ้าตัวฟุบุกิระดับ UR มันจะทำให้เกิดการระเบิดแบบต่อเนื่องทันทีซึ่ง damage ของการระเบิดต่อเนื่องเนี่ยก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับนั่นก็คือเท่ากับ 80% ของ damage ล็อกก็คือมันจะไปบวกเพิ่มกับสถานะการโจมตีล็อกเป้าหมายนั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนรวมนะตรงนี้ตัวละครของเขามันจะเก่งอยู่ได้ในเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ไทยเท่านั้นนะครับส่วนเซิร์ฟเวอร์จีนนะตอนนี้ตัวละครของเขาก็ตก meta ไปเป็นที่เรียบร้อยหากเจ้าตัวพิกก็อตระดับ UR มันเข้ามาในเกมนั่นเองเอาเป็นว่าในส่วนของเจ้าตัวฟูกิระดับ UR ในเซิร์ฟเวอร์ไทยผมแนะนำว่าให้เปิดไว้ก็ดีนะครับเพราะตัวละครของเขาเนี่ยมันเล่นได้ยาวนานมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือหากใครที่เน้นเล่นเป็น PVP นะครับเข้าเกมไปปุ๊บมันระเบิด damage แบบแรงจัดๆอย่างแน่นอนใครที่มีงบตั๋วดำเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่ต้องไปลังเลเลยนะหากเรามีงบเหลือๆงบเยอะๆเปิดไปเถอะครับยังไงก็เล่นได้มันๆสนุกๆสบายๆหากว่าเราไปรอแต่เจ้าตัวพิกกอนระดับ UR เนี่ยโอ้โหตัวละครระดับ UR ภายในทีมของเรามันจะไม่มีเลยนะลองดูตารางตัวละครมันสิกว่ามันจะเข้ามาโอ้โหอีกหลายตัวเลยนะคุณผู้ชมและเดี๋ยวสุดท้ายนี้เรามาโจมตีบอสให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันสักนิดหนึ่งว่าหัวกิวของผมหัวกิวของเราเนี่ยมันโจมตีบอสได้แรงขนาดไหนจังหวะแรกเจนอสโจมตีไปเลยครับณจุดๆนี้ damage เข้า 13,000 และกดข้ามไปเลยแบบรวดเร็วไม่ต้องรีลาอะไรมากมายเพราะไอ้เจ้าตัวบริการ Google มันขึ้นเนี่ยโคตรน่ารำคาญ damage โดยรวมก็คือ 263,000 นะจ๊ะหากเทียบเท่ากับคนอื่นๆภายในกิลครับผมโอ้โหตีไปดอกเดียวอยู่ที่อันดับ 13 แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวขอโจมตีให้ครบ 3 ครั้งก่อนแล้วดู damage โดยรวมนะครับว่ามันจะแรงโหดจัดจ้านขนาดไหนนะเป็นถึงขั้นระดับหัวกิลไทยแลนด์ทั้งทีต้องตีให้เด็กๆมันดูซะหน่อยโอ้โหเป็นยังไงนะจุดนี้อยู่อันดับ 9 ครับคุณผู้ชม <laughs> damage นี่คือน่าจะประมาณ 700,000 นะฮะ <laughs> คืออย่างกากเลยครับอันดับหนึ่งนี่ตีอย่างโหดดูสิ แทบเทียบไม่ติดเป็นหัวกิวที่อายมากๆครับบอกตามตรงต่อมาสิ่งสุดท้ายนี้ก่อนจะไปนะครับผมเองขอแจกโค้ดกันสักนิดนึงสำหรับตัวโค้ดจะอยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์ทั้งหมดนะครับใครที่ยังไม่ได้รับโค้ดเอาโค้ดนี้ไปกรอกยังไงก็ได้รับของฟรีๆมีตั๋วแดงแจกด้วยนะหรือถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่มีโค้ดมากกว่านี้สามารถคอมเมนต์แจกกันมาได้เลยและที่สำคัญก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน